สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาร่วมงานเปิด บ้านอาคารมูลนิธิภูมิปัญญาชาติพันธุ์นะครับ ดูบรรยากาศครับผม นี่วัดค่ายแน่นอน ครับ
ความรู้สึกที่เราไปสถานที่นั้นๆก็เหมือนกันนะลูก
อันนี้ฉลองบ้านเนาะฉลองสำนักงาน เนาะสำนักงานสูงมากครับ โอ้ใหญ่มากเลย นะครับ
แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น อันนี้สำคัญที่เราก็ให้ความสำคัญนะคะ เรื่องของการพัฒนาความเข้มแข็งระดับองค์กรหรือการขับเคลื่อนทางสังคมของชนเผ่าพื้นเมืองเนาะเพราะว่าปัจจุบันที่
ข้อกังวลใจหรือท่านมองเห็นทางออกนะคะว่าเราควรจะมองโลกใบนี้เราควรจะมองโอกาสว่าเราทำงานร่วมกัน มีอะไรบ้างนะคะอาจารย์คิดว่าเราไม่รู้อะไรบ้างที่เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วเราเผชิญทุกข์อะไรบ้างกับการถูกประเด็นของสิทธิที่เราก็เคลื่อนไปได้ช้ามากนะคะ เราเผชิญอะไรบ้างกับความขัดแย้งบนโลกใบนี้เราอยู่ของเราสงบสุขสันติแต่
ลงจากภูมิปัญญาของเราในการค้นหาอะไรนะ location นะครับ ครับก็ดีใจนะครับเนาะที่ทางมูลนิธิไวส์ ได้ มีสำนักงานแล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะที่ได้เปิดสำนักงานใหม่นะครับก็ดีนะครับเพราะว่าพวกเราก็จะได้
ไว้เป็นเทศยาเนาะ ปฏิตาม พี่ดามาเสรพาดาขบผ้าเสรพาเลยโดนนี่บะแล้ว ขอยอขบเราแล้วแต่พี่ดามาแล้วแต่ฮิลตะ แล้วคนในเราประกอบหรือบ่แล้วเรื่องจับแต่มีแล้ว ถือก็กันเนาะคนในเกรตา โชเกเนาะแต่พี่ดาโค คนในแล้วตามาสก็เทจมูเลปมาสก็ตาแล้วปต้นนี่บะตาเสรพาแล้วตามชาวชาวมาเสเนี่ย แกบลึกแกโคเกตเมเทอมิติเล ก็ป่าหรอ
ขอบคุณค่ะแล้วช่วงนี้เป็นน่าจะครบทุกหน่วย
วันนี้ เสร็จจากงานนะครับร่วมถ่ายรูปด้วยกัน นะครับ 4-5 ปีมูลนิธิปัญญาชาติพันธุ์พิธีเปิดอาคารสำนักงาน ใหม่ครับ
เนี่ยมาดวนกัน ล่างเลย